คือยกหมดเลยนะคะ ทั้งรั้วโรงจอดรถตัวบ้านนะคะ ไม่รวมที่ดินนะคะสี่ล้านห้าแสนบาท
สวัสดีจ้า
ค่ะ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วบูมเอ๋รีวิวบ้านทาง Facebook YouTube TikTok วันนี้น้องบูมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี พาคุณผู้ชมมาชมบ้านทรงปัญญาสามห้องนอนห้าห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องรับประทานอาหาร พร้อมโรงจอดรถ พร้อมที่พักโรงจอดรถรวมถึงรั้วด้วย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆผมคือใคร เราไปสอบถามพูดคุยกับพี่เขาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อฝนค่ะ ก็เป็นภรรยาเจ้าของบริษัท เลเดนเฮาส์แปดแปดแปดค่ะ ช่างหมูค่ะ
ผลงานช่างหมูอีกแล้วคุณผู้ชม พร้อมกันแล้วหรือยัง พี่ฝนผมถามหน่อยราคาครบครบจบๆแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้ก็คือยกหมดเลยนะคะ ทั้งรั้วโรงจอดรถตัวบ้านนะคะ ไม่รวมที่ดินนะคะสี่ล้านห้าแสนบาทถ้วนเท่านั้นค่ะ
สี่ล้านห้าแสนบาทถ้วนเท่านั้น แต่ถ้าใครบอกอุ้ยฉันไม่อยากดูคลิปเหมือนกัน ฉันอยากได้เบอร์เลยพี่ฝนขอเบอร์หน่อยฮะ
ก็ขออนุญาตเป็นเบอร์ช่างหมูนะคะ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า เก้า ห้า ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มพาชมกันเลย เริ่มต้นที่ราคาเนี้ยคือจะได้ประตูรั้วทั้งหมดแบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ เป็นรั้วพร้อมงานตกแต่งบานประตูช่องระแนงทุกอย่างครบจบเลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะ แล้วก็พื้นสแตมป์
อันนี้เป็น ใช่ค่ะรวมพื้นสแตมป์ด้วยค่ะ ประตูนี่มีมอเตอร์นะคะ แต่ตอนนี้เราใช้ manual ก่อน
นี่ฮะคุณผู้ชมพอเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห สวยๆแบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วคุณผู้ชมที่พี่ฝนบอกตรงนี้จะเป็นประตูมีมอเตอร์ให้ตรงนี้
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
ใช้รีโมทเปิดปิด
มีรีโมทเปิดปิดแล้วก็เป็น manual ได้ด้วย
ค่ะ
นะครับพอต่อมานะครับได้สแตมป์คอนกรีตแบบนี้ทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นอะไรครับพี่ฝน
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของโรงจอดรถค่ะ
พื้นที่โรงจอดรถฝ้าด้านบนให้เป็นอะไรพี่
ใช่ ตัวนี้เป็นระแนงค่ะระแนงเอ่อซอล่องค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วดูปลั๊กไฟปลั๊กไฟนี่ใช้ของยี่ห้ออะไรอ่ะพี่
ตัวนี้เป็นชไนเดอร์ค่ะชไนเดอร์สีดำ
ชไนเดอร์สีดำโอ้โหเนี่ย
ใช่ค่ะ
จอดรถหรูๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมดูฮะนะครับพื้นเป็นพื้นกระเบื้องอะไรพี่ฝน
ตัวนี้เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนค่ะ
กระเบื้องพอร์สเลน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นกระจกเป็นห้องอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นกระจก temper นะคะ ตัวนี้
กระจก temper
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเวลาเขาแตกจะแบบว่าเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพด
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้ชุดนี้จะเป็นบานเฟียม สามารถเปิดได้ใหญ่ ๆ เลยค่ะ
นี่พี่ฝนเปิดโชว์ให้ผมชมหน่อยพี่
อันนี้เรา ตัวนี้จะเปิดกว้างได้เลยเป็นบานเฟียม
พอเราเข้ามาโอ้โหนี่คือเหมือนไฟที่ส่องรถนี่พี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ห้องนี้จริง ๆ เป็นห้องเก็บรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์แบบมอเตอร์ไซค์ราคาแพงอย่างนะคะ
คุณผู้ชมแต่ดูดีสวยมากเนี่ยมี sofa bed อย่างนี้ก็คือของเจ้าของกระเบื้องให้เป็นไซส์อะไรพี่ฝน
ตัวนี้เป็น หกสิบคูณหกสิบ ค่ะเป็นแกรนิโต้
หกสิบ นี่ครับมีบัวล่างนะครับพี่ฝนเปิดแฟลชไว้ป่ะพี่นะครับต่อมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะออกไปกันต่อนะไปชมนะครับตัวบ้านกันเลยตรงนี้คือบ้านพร้อมโรงจอดรถสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับนี่ฮะพอมาถึงโอ้โหอันนี้เป็น C Channel เหรอพี่
ใช่ค่ะ
มาตรงนี้ประตูบ้านคือได้แบบนี้เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
คือสี่ล้านห้าครบครบจบๆแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
ราคานี้รวมเข็มไหมพี่ฝน
รวมเข็มแล้วค่ะ
เสาให้เป็นเสาอะไรพี่
อายี่สิบสองค่ะ
อิฐให้เป็นอิฐอะไรพี่
อิฐมอนแดงค่ะ
อิฐมอนแดงพี่ฝนเปิดประตูพาผมไปชมหน่อยโอ้ยสวยมากพอเข้ามาโอ้โหคุณผู้ชม นะครับฝ้าหลุมพร้อมไฟคริสตัลแบบนี้นะครับเข้ามาเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่อันนี้ก็คือมีการ built-in แต่ราคานี้ไม่ได้รวม built-in นะพี่เนาะ
ยังไม่ได้รวม built-in ค่ะ
นะครับนี่ฮะพอไปห้องนี้เป็นห้องอะไรครับพี่ฝนทางด้านห้องแรก
อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัว
พี่ฝนนำผมไปชมหน่อยพี่
เชิญค่ะ
โชว์โอ้โห มีหน้าต่างกี่บานพี่
มีหน้าต่างชุดใหญ่นะคะ เป็นบานเลื่อนคู่บานเลื่อนเลื่อนสไลด์กลางค่ะ ชุดแบบนี้เราก็จะเปิดได้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะกว้างๆเลย แล้วก็มีชุดสำหรับเป็นชุดหัวเตียงอย่างนี้นะคะ เป็นบานกระทุ้งผักค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องนอนด้านล่างก็ถือว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะคุณผู้ชมแต่มีห้องน้ำในตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ฝนพารีวิวห้องน้ำหน่อยครับพี่เริ่มต้นที่ประตูกันก่อนพี่
อ่า ค่ะ ประตูตัวนี้เป็นประตูไม้เก่านะคะ แล้วก็การโยกสีทองสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ คุมคุมโทนสีค่ะ แล้วก็จะมีซับมงกบติดตั้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่า ห้องน้ำเข้ามาลูกค้าจัดมาเป็นอ่างล้างหน้าแบบเคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นก๊อกค่ะ เปิดน้ำใช้ได้แล้วไฟ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะ ห้องนี้ก็ลูกค้าคุมโทนเป็นสีขาวตัดดำนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อ่าติดแล้ว
นี่คุณผู้ชม
แล้วก็เป็น rain shower ชุดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีกระจก temper กั้นอาบน้ำ
นี่กระจกก็คือเปิดไฟได้
ใช่ ค่ะ
นะครับมาพี่ฝนฮะหลังจากห้องแรกพี่เราไปต่อกันนะครับเป็นห้องอะไรต่อพี่ด้านล่างประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้างครับ
ชั้นล่างนะคะ จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำทั้งหมดสามห้องนะคะ แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันได แล้วก็มี
เปิดประตูเข้ามาตรงนี้เป็นบานเลื่อนนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะที่จะเป็นบานเลื่อนค่ะ
บานเลื่อนแบบนี้เลย
ใช
เข้ามาตรงนี้เป็นห้องอะไรพี่ฝน
่ ส่วนนี้จะเป็นห้องทานอาหารค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
เป็นห้องทานอาหาร
นะครับดูฮะห้องทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีตรงนี้เป็นประตูไปไหนพี่
ประตูตัวนี้สำหรับออกหลังบ้านนะคะนี่
ออกหลังบ้าน
ใช่ แล้วติดตั้งโชคให้เรียบร้อยเลยค่ะ
นะครับ ประตูติดตั้งโชคให้พร้อมเลยคุณผู้ชมหลังจากออกหลังบ้านเสร็จแล้วไม่เป็นไรฮะเรามาดูแล้วประตูนี้เป็นห้องอะไรพี่ฝน
ใช่ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม
พบกับกระจกเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็โซนนู้นเป็นโซนอะไรบ้างครับพี่
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะคะ เป็นโซนของ shower อาบน้ำพื้นเราจะแบ่ง step นะคะ เป็นพื้นโซนเปียกพื้นโซนแห้ง
อือหือ
แล้วก็มีช่องวางของให้ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูมีกระจกมี ชักโครกให้ครบๆแบบนี้เลยมีอ่างให้นะที่ผมยืนอยู่นะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมผมจะเดินไปนะครับมาพบกับประตูตรงนี้ประตูตรงนี้เป็นห้องอะไรพี่ฝน
ส่วนนี้จะเป็นประตูกั้นระหว่างห้องครัวครัวกับห้องทานอาหารนะคะ
ห้องครัวกับห้องรับประทานอาหารพอเปิดเข้ามา
ใช่ ค่ะ
นี่ตรงนี้จะเป็นโซนครัวเหรอพี่
ใช่ค่ะ ครัวโป่งๆอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
นี่
นี่ฮะเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อนนะฮะคุณผู้ชม
ประตู ประตูก็เปิดโล่งๆได้แบบนี้เลยค่ะ
นะครับ โหเปิดโล่งๆได้ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ ค่ะเป็นสไลด์สามค่ะชุดนี้
ห้องครัวนี่คือได้ครบๆจบๆเลยเหรอพี่
ถูกต้องค่ะ
ครบๆจบๆแบบนี้เลยแต่ไม่ได้รวมฮูดเหรอพี่
ใช่แล้วไม่ไม่รวมฮูดกับแก๊สอย่างเดียว
ไม่รวมฮูดกับแก๊สนะคุณผู้ชมสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ
งบประมาณใช่
นี่ฮะแล้วห้องนี้มีอะไรพี่ห้องครัว
ห้องครัวห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
โจทย์ของพี่เจ้าของบ้านทำไมห้องน้ำเยอะจังพี่ฝน
เวลาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ประมาณนั้นค่ะ
อ่ะพี่ฝนพาผมไปรีวิวเลยโอ้โหกระจกสวยทุกห้อง
ห้องนี้ก็จะเป็น คุมโทนเป็นสีเทาตัดลายไม้นะคะจะใกล้เคียงกับตัวบ้านเลยค่ะอ่าก็จะมีห้องนี้จะไม่ใหญ่มากจะเป็นแบบสำหรับห้องเล็กๆแบบสำหรับห้องมีแขกมาเยอะอย่างเงี้ยก็สลับกันเข้าก็มีพื้นที่ของอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มีชั้นช่องวางของให้ตัวนี้ก็จะเป็น shower นะคะตอนนี้ shower ยังไม่ได้ติดตั้ง
นี่นะครับคุณผู้ชมครับด้านล่างนะครับครบหมดแล้วพี่ฝนมีชั้นบนอีกใช่ไหมพี่
มีค่ะ
นะครับชั้นบนเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะ นะครับพี่ฝนนำขึ้นไปชั้นบนเลยครับพี่
ได้ค่ะอันนี้เดี๋ยวก่อนขึ้นนะคะที่เห็นเนี่ยตัวนี้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะหนาสองเซนค่ะ
โห
อ่าเป็นแกรนิโต้ลายหินเลยค่ะตัวนี้เป็นชิ้นเดียวแผ่นเดียวตัวนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือหลายๆบ้านลูกค้าจะไม่ชอบจมูกบันไดใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องมีจมูกบันไดค่ะกระเบื้องสั่งผลิตพิเศษเสาะร่องมาให้เรียบร้อย
อ่าฮะแล้วก็ราวกันตกตัวนี้เดี๋ยวมาติดตั้งเหรอพี่
อ่า ใช่ค่ะตัวนี้จะมี top เป็น top สแตนเลสสีทองแบบขาสีเดียวกับขาเลยค่ะอ่าตัวนี้ก็เป็น temper สิบมิล top ก็จะเป็นสีทองค่ะตัวนี้ยาวขึ้นมาเลย
นี่ฮะคุณผู้ชมเราเดินขึ้นกันไปนะสวยมากก็จะมีหน้าต่างด้วยเปิดได้เนี่ยหนึ่งบานนะครับหลังจากที่เราขึ้นกันมานะฮะบันไดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ห้องพระนะฮะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะครับนี่ไฟสวยๆเป็นไฟระย้าคริสตัลแบบนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมหันหลังกลับมานะฮะคุณผู้ชมจะเจอผมบอกให้ นี่ครับเขาเรียกว่าไฟอะไรครับพี่ฝน
ตัวนี้เป็นไฟอ่าเขาเรียกไฟระยะค่ะไฟเช็ดลาเลียอ่า
ไฟระย้า มีหลุมให้ด้วย
ใช่
เราให้ดูว่าเปลี่ยนสีได้นะแล้วหลังจากนั้นนะครับมาห้องนี้นะครับห้องนี้คือประตูเป็นอะไรพี่
ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นบานสั่งผลิตพิเศษก็คือเราจะใช้ไม้เก่าเนี้ยสั่งทำมาให้ลูกค้า
ครับ พี่ฝนนำเข้าไปชมเลยฮะ เสร็จแล้วก็ปล่อย โอเคฮะได้
โอเคค่ะอันนี้เป็นห้องนอนค่ะห้องนอนลูกชายเจ้าของบ้าน
โอ้โหห้องนอนพร้อมกับฝ้าหลุมพร้อมไฟสวยๆมีไฟดาวไลท์สี่ดวงสี
ค่ะ
warm white กับฝ้าหลุมหลบนอกหลบในพร้อมกับไฟออกสีอะไรเนี่ยพี่
สีฟ้าสีน้ำเงินเลยค่ะ
ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำม่วงนะคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้นะคุณผู้ชมดูนะครับห้องนี้นะถ้าเราปิดประตูแล้วเนี่ยคือห้อง
แต่งตัวค่ะ
ห้องแต่งตัว
อ่าเป็น
สีให้เป็นของยี่ห้ออะไรพี่ฝน
สีเป็น Super Shield ค่ะเกรดสิบห้าปีเลย
คุณผู้ชมดูดิครับเดินตามกันมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวมีหน้าต่างหนึ่งบาน
มีหน้าต่างหนึ่งบานค่ะ
นี่เราเปิดไว้สักนิดนึงนะเห็นไหมฮะก็จะมีลมนะครับมีบัวล่างให้
ค่ะ
แล้วด้านหลังของพี่ฝนเป็นห้องอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ
พี่ฝนเปิดประตูเข้ามาปุ๊บด้านในก็จะมีอะไรบ้างพี่
ตัวนี้ก็จะมีส่วนพื้นที่อาบน้ำเช่นกันนะคะเป็น rain shower มีช่องวางของให้สองช่องนะคะแล้วก็ ตกแต่งเป็นงานลายไม้ตัดสีเทาเหมือนกันเขาจะเข้ากันได้ดีนะคะสีเทากับลายไม้
นี่ แล้วก็มีอ่างมีกระจก สวยๆแบบนี้เลยเหรอพี่
ใช่
พี่ฝนพาผมไปชมห้องอื่นกันต่อ คุณผู้ชมห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สองนะเดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะครับ
ค่ะ
ห้องนอนนี้นะครับ ประตูถามพี่ฝนถามนิดนึงประตูนี่คือเราจะได้แบบนี้ไหมพี่
อ่าใช่ค่ะประตูได้แบบนี้ค่ะออกกรประตูตัวนี้ลูกค้าสั่งมาต่างหาก
เอ่อกรประตูฮะ อ๋อลูกค้าสั่งมาตั้งหาก
เฉพาะชุดนี้ใช่เฉพาะชุดนี้
เข้ามาห้องนี้เป็นห้องนอนที่สาม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะมีได้ระเบียงด้วยเหรอพี่
ระเบียงด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ
นี่
อ่าระเบียงข้างหน้าก็จะเป็น temper แบบนี้เลยค่ะ
โหคุณผู้ชมออกมาคือบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าของระเบียงนะครับด้านบนพี่ผมถามนิดนึงเป็นฝ้าอะไรอะพี่ฝนเนี่ยฮะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ ดับเบิลยู พี ซี ค่ะ
ไม้ ดับเบิลยู พี ซี
ใช่ค่ะเป็นไม้ระแนงสำเร็จรูป
วิ่ง ยังมีห้องแต่งตัวอีกเหรอคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะทางด้านนี้ยังมีห้องแต่งตัว แต่ก่อนจะเดินทางไปห้องแต่งตัวเขาก็มีหน้าต่างให้หนึ่งบาน
ใช่ค่ะสำหรับเปิดระบายอากาศ
มาปุ๊บตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวอย่างเงี้ยพี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีตู้เสื้อผ้ามาวางโต๊ะเครื่องแป้งมาวาง
ครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ
โอ้โห มีซับวงกบประตูคือให้ทุกอันเลย
อ่า ห้องน้ำห้องนี้หรูมาก
โอ้โหพอเข้ามาหน้าต่างใหญ่มากฮะคุณผู้ชม นะครับ นี่ฮะ
พยายามอ๋อต้องเปิดฝั่งนู้น
คุณผู้ชม พี่ฝนรีวิวเลยพี่
อ่าอันนี้ก็จะเป็น rain shower ชุดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเวลาสระผมก็จะแบบทั่วถึงอ่าแล้วก็จะมีส่วนของช่องวางของนะคะตัวนี้ก็เป็นกระเบื้องลายหินค่ะตัวนี้กระเบื้องก็จะราคาสูงนิดนึง
ห้องน้ำวาวมาก
ใช่
แล้วกระจกก็บานใหญ่พร้อมกับอ่าง
ใช่
คุ้มค่าไหมสี่ล้านห้าแสนบาทพี่ฝนแต่บางคนเขาบอกว่างบน้อย เขายังไม่มีงบทำรั้วเขายังไม่มีงบทำโรงจอดรถ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวบ้านอย่างเดียวพี่ฝนผมถามนิดนึงถ้าตัวบ้านอย่างเดียวพี่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวบ้านอย่างเดียวไม่รวมส่วนต่อเติมเช่นห้องครัวไทยแล้วก็โรงจอดรถแล้วก็อัพเป็นวัสดุ standard มาตรฐานตัวบ้านจะอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาท
ตัวบ้านสองล้านแปดแสนบาท
ใช่
แล้วถ้ารวมแบบว่าห้องครัวไทยไปด้วยที่ต่อเติมเพิ่มอย่างเงี้ยเท่าไหร่พี่
ค่ะ ค่ะ เออก็จะอยู่ประมาณสามล้านสามล้านสามประมาณนั้นค่ะใช่
นี่ฮะคุณผู้ชมเราจะแยกราคาออกให้หมดเลยนะ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตามรีวิวเลยสี่ล้านห้าแสนบาทรวมเข็ม
ห้าแสนบาท ใช่ค่ะ
ราคานี้รับสร้างที่ไหนบ้างพี่ฝน
เออจริงๆเรารับสร้างกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดก็จองคิวสร้างได้ค่ะ
สนใจขอเบอร์อีกรอบหนึ่งฮะ
ก็เป็นเบอร์ช่างหมูเช่นเดิมนะคะศูนย์หกหกหนึ่งสองแปดเก้าห้าเก้าห้าค่ะ
ขอบคุณมากจากคนสวย
ขอบคุณค่ะ